สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Metro ทรีดี Print นะครับ หลังจากที่เราหายหน้าหายตากันไปนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาสักพักหนึ่ง ก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับ โดย คลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของอัปเดตเวอร์ชันใหม่ของ Cura นะครับ เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสามจุดศูนย์ แล้วนะครับ ล่าสุดก็ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับ ว่ามันมีอัปเดตอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับผม สำหรับเรื่องแรกนะครับก็คือการเพิ่มฟีเจอร์นะครับ interlocking เข้ามานะครับ ก็คือถ้าสมมุติเรามีชิ้นงานอยู่ สอง ชิ้นใช่ไหมครับเนี่ยครับโดยปกติแล้วถ้าเราเอามาวาง ซ้อนกันหรือว่า จะปริ้นพร้อมกันขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นมาทีละ layer นะครับ ประมาณนี้ อ่าอย่างนี้นะครับ นี่ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับที่เราต้องการปริ้นงาน สอง ชิ้นที่เป็น assembly กัน นะครับ แล้วปัญหาคือไอ้สองชิ้นนี้นะครับ จะเห็นว่ามันไม่ได้ติดกันนะครับ หรือไม่มีอะไรมาล็อกกัน บางทีมันอาจจะทำให้เกิดการหลุดหรือว่าการ ขาดออกจากกันได้นะครับ แต่ว่าปัญหาพวกนี้จะหมดไปนะครับ เพราะว่าเราสามารถเลือกใช้ฟังก์ชันที่เป็น interlocking นี้เข้ามาได้ โดยคำสั่ง interlocking นะครับ จะอยู่ที่ในตัว custom setting ตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากเปิดหาเนาะก็สามารถ พิมพ์คำว่า interlocking เข้าไปได้เลย แต่ถ้าใครอยากเปิดหานะครับ ต้องมาเลือก setting ให้เป็น all ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ จะมีแท็บที่เป็นคำว่า experimental อยู่นะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาเนาะ จะเห็นเนี่ยครับ generate interlocking structure นะครับ ให้กด เปิดใช้งานนะครับ จากนั้นนะครับไอตัวโปรแกรมนะครับจะทำการ ล็อก ชิ้นงานทั้งสองชิ้นของเราให้ติดเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งจะ ทำให้งานของเราเนี่ยมันยึดกันดีขึ้นนะครับ สมมุติใครจะทำชิ้นงานที่เป็น assembly เนาะมาเปิดในนี้ก็สามารถเลือกใช้คำสั่งนี้ดูได้นะครับ อีกอย่างที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวเวอร์ชัน ห้าจุดสามจุดศูนย์ นี้นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงหน้าตาของตัว recommend setting ไป เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแค่โปรไฟล์ใช่ไหมครับ ที่มีให้เลือกเนาะแล้วก็ resolution หรือว่า layer height เนี่ยให้เราเลือก จากนั้นก็จะเป็น infill support แล้วก็ตัว adhesion เลย แต่ว่าเวอร์ชันนี้นะครับจะเพิ่มเนี่ยครับ strength ขึ้นมา โดย strength เนี่ยนอกจากจะมี infill density ให้เลือกเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ยังจะมีตัว pattern นะครับของ infill ให้เราเลือก เลยนะครับ ไม่ต้องกดเข้าไป custom ด้านในนะครับ รวมไปถึง shell thickness หรือว่าความหนาของ wall แล้วก็ top bottom นะครับ ตัวแรกเนี่ยคือ wall เนาะเราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยว่าจะเอา wall หนากี่มิลนะครับ หรือว่าจะเอา top bottom เนี่ยหนากี่มิลเพื่อให้ชิ้นงานเราแข็งแรงมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงถ้าใครต้องการ support นะครับ หลังจากเรากดไปแล้วเนี่ย ตอนแรกจะมีให้เลือกแค่จะใช้ extruder หนึ่ง หรือว่า extruder สอง ใช่ไหมครับ ในการ print support แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีเพิ่มขึ้นมาให้ สาม อันนะครับ ก็คือ support type จะมีแบบ normal หรือแบบ T นะครับ ให้เราเลือก แล้วก็จะปริ้นด้วยหัวที่ หนึ่ง หัวที่ สอง นะครับ หรือว่าการวาง support เนี่ยจะวางเฉพาะ ที่ขึ้นมาจาก build plate นะครับ หรือว่าวางทุกที่ อันนี้ก็สามารถเลือกได้เลยเช่นกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะได้ไม่ต้องเข้าไปปรับข้างในเนาะเขาก็ดึงตัว setting ออกมาให้ให้เราปรับตรง recommend setting ได้เลย นอกจากนี้นะครับก็ยังปรับปรุงเรื่องของคุณภาพของชิ้นงานที่ปริ้นออกมานะครับ ไม่ว่าจะแก้ไขเรื่องอรอย seam นะครับ แล้วก็เรื่องของ brim ให้มันปริ้นเร็วขึ้น แกะง่ายขึ้นนะครับ รวมไปถึงการแก้ไขในเรื่องของ pattern นะครับของตัว top bottom นะครับ ให้มัน มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เนาะอีกเรื่องหนึ่งก็คืออการ เพิ่มปรินเตอร์เข้ามานะครับ เราจะเห็นว่าหน้าตามันจะแตกต่างจากเดิมนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Ultimaker Printer เอง หรือว่าเป็น Third Party นะครับ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่โหลดนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสามจุดหนึ่ง แล้วเนาะก็จะแก้ไขเรื่องบั๊กต่างๆนะครับ สามารถไปโหลดมาลองใช้ดูได้นะครับ โดยเราจะทิ้งลิงก์ให้อยู่ด้านล่างนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ